นะคะอาหารพี่หมื่นวันนี้ ให้กิน ปลาทอดกับผักสลัดนะคะ น้ำมันเหลือจากปลาทอดยายจะไปทอดจิ้งหรีดนะคะวันนี้ทอดกินเล่นๆ ของลูกชายจะยำหมูยอให้เขานะคะ นี่สลัดได้แล้วนะคะใส่ทั้งมะเขือเทศสดทั้งมะเขือเทศแห้งนะคะ เอามาจาก เมืองนอกนะคะมะเขือเทศแห้ง เสร็จแล้วนะคะนี่ของพี่หมื่น ปลาทอดกับสลัดอันนี้น้ำ สับปะรดลูกหนึ่งใส่กับน้ำเปล่าดื่มนะคะ ของพี่หมื่นเสร็จแล้ว น้ำมันที่เหลือจากทอดปลายอยากจะทอดจิ้งหรีด ทอดเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันทิ้ง จะยำหมูยอให้ลูกชาย ในระหว่างที่ทอดจิ้งหรีดก็ยำหมูยอ ยายกินแค่จิ้งหรีดเล่นๆพอวันนี้ เพื่อนๆเอ้ย กำลังจะกรอบพอดีแก๊สหมด อืม เดี๋ยวยายจะ ดึกแล้วมันจะมีไหมอ่ะ จะให้ลูกชายยายไปเปลี่ยนให้จะเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปยำบ้านยายพรดีกว่า เราไปเปลี่ยนพรุ่งนี้ ร้านค้าก็ร้าน น้องชายยายพรนั่นแหละ แต่ว่า เขาปิดแล้วขี้เกียจไปเรียก ถ้าไปเปลี่ยนเขาก็ต้องเปิดประตูนะแต่ว่าถ้าซื้อของเล็กๆน้อยๆเขาก็ขายอยู่ เราไปเปลี่ยนพรุ่งนี้ อืม ไปยำบ้านยายพร นี่ตั้งเยอะ ให้ลูกชายยายซื้อวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นนิดหนึ่งเนาะ จะใส่อันนี้หมดก็กลัวมันเยอะเกิน หมูบดก็มี ทำบ้านยายพร เดี๋ยวไปตำพริกก่อน เสร็จแล้วนะคะ มา ไม่มีไม่มีน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลกับเม็ดใหญ่ใหญ่ อืมพรวดโอ้ พรวดพรวด แค่เนี้ยง่ายๆ กินได้แล้ว เสร็จ นี่ยายกินแค่นี้แหละ เนาะ เดี๋ยวจะเอาไป กินไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะนี่สองทุ่มพอดีเลย <laughs> จิ้งหรีดครึ่งหนึ่งยำครึ่งหนึ่งนี่ เด้อมาเด้อ